กราบสวัสดีครับวันนี้พบกับผมแบงค์ Game Jaa เช่นเคยนะครับวันนี้เราอยู่กับสมาร์ทโฟนหลายตัวโดยแต่ละตัวจะมีอะไรที่เหมือนกันนั่นก็คือ CPU ที่เป็น Snapdragon เกมที่ออกมาใหม่ชื่อเกมว่า Genshin Impact เป็นเกมที่มีขนาดไฟล์ใหญ่ถึง 10 กิกนะหมายถึงว่าโหลดเข้ามาพวกการแตกไฟล์หรือว่าการจัดการไฟล์ข้างในเนี่ยรวมๆแล้วเกือบ 10 กิกนะครับผมก็เลยมีข้อสงสัยว่าถ้าเกิดเราเอา CPU ที่เป็น Snapdragon ทุกเจนนะครับอย่างตัวที่ 1 จนถึงตัวที่ 6 เนี่ยมาลองเล่นเกม Genshin Impact ดูว่า CPU ที่ต่ำสุดจะเล่นไหวไหมหรือว่าที่สูงสุดเนี่ยมันเล่นไหวไหมนะครับโดยตัวที่ผมเอามาเนี่ยมี Snapdragon อะไรบ้างมาตั้งแต่ตัวแรกนะครับผมขอเรียกเป็นตัวแรกถึงตัวที่ 6 นะครับเพราะว่าถ้าเอ่ยชื่อเนี่ยอาจจะยาวมากๆตัวแรกนะครับเป็น Snapdragon 460 นะครับตัวที่ 2 เป็น Snapdragon 665 ตัวที่ 3 นะครับเป็น Snapdragon 720G ตัวที่ 4 เนี่ยเป็น Snapdragon 765G ตัวที่ 5 นะครับเป็น Snapdragon 855 นะครับแล้วก็ตัวสุดท้ายเนี่ยเป็น Snapdragon 865 นะครับโดยเราเอามาเกือบจะทุกรุ่นทุกเจนที่เรามีนะครับที่เป็น Snapdragon เนี่ยเราจะลองเอามาเล่นดูว่า CPU ไหนมันเล่นได้ไม่ได้เล่นได้ปานกลางเล่นได้ต่ำเล่นได้สูงเล่นได้สูงกับหน้าจอเรามารู้ไปพร้อมๆกันโดยเกมเนี่ยผมโหลดมาเรียบร้อยนะครับด้วยขนาดไฟล์ที่ใหญ่มากๆแน่นอนแล้วว่า2ตัวแรกเนี่ยถ้าเกิดความจุน้อยนี่บินแน่นอนมาเราเริ่มกันที่ตัวแรกนะครับ Snapdragon 460 นะครับ เรียบร้อยครับเราอยู่ในเกมแล้วกับ CPU ที่เป็น Snapdragon 460 นะครับเราลองเดินดูว่ามันได้ขนาดไหนดูภาพดิครับนี่คือเล่นได้นะแต่ว่าภาพนี้กระตุกมากเลยโอ้โหนี่คือหันเร็วๆนะทุกคนดูภาพเป็นวุ้นแน่นอนเดี๋ยวเรามาดูความละเอียดที่ตัวนี้ปรับอยู่นะครับนี่คือการแสดงผลของเขานะผมปรับให้มันเป็นต่ำแล้วก็ตัว FPS เนี่ยยังเป็น 30 ผมปรับเป็น 60 นะแต่มันจะขึ้นเป็นสูงมากเลยนะครับนี่ดูเลย 460 เป็นไงล่ะก็เล่นได้เหมือนกันนะครับแต่ว่าภาพเนี่ยหันเร็วๆดูนะครับนี่เรามาดูการตั้งค่าอื่นๆต่อนะครับอย่างเช่นพวกคุณภาพกราฟิกนะครับอย่างเช่นผมปรับให้มันเป็นสูงสุดเลยทุกอย่างนะครับจะดูว่ามันจะเล่นได้ไหมนี่ครับอาการแหลกเกิดขึ้นนี่อย่างที่ทุกท่านได้เห็นดูภาพนะครับเหมือนคนเมาอ่ะภาพมันเหมือนคนเมามันจะเห็นทุกอย่างแบบเบลอแบบนี้เลยนะนี่คือการปรับสุดนะครับถ้าเกิดผมปรับต่ำสุดล่ะนี่คือการปรับต่ำสุดนะครับภาพที่ได้ท่านก็จะเป็นประมาณนี้ภาพก็จะดูแบบลื่นๆหน่อยลื่นๆหน่อยเนี่ยเปิดประตู นี่โอ้โหทุกคนดูภาพเห็นภาพหรือเปล่าครับว่ามันเป็นแบบภาพเบลอๆภาพวุ้นๆน่ะเดี๋ยวผมจะลองอัดหน้าจอให้ทุกท่านได้ดูนะครับ นี่คืออัดหน้าจอแล้วนะครับ นี่คือภาพที่ได้นะครับในการหันเร็วๆถ้าเกิดอยากเล่นจริงๆนี่คือภาพต่ำนะฟึบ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 อาจจะปวดหัวนิดๆหน่อยๆนะครับผมบอกเลยโหลดหน้าเข้าเมืองต่างๆครับหน้าโหลดต่างๆเนี่ยมันก็จะช้านิดหน่อยนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือถ้าเกิดเราปิดเกมนี้ออกไปเนี่ยถ้าเกิดเข้าใหม่เนี่ยเกมมันจะรีให้นะอันนี้เนื่องมาจากแรมที่น่าจะน้อยนะครับก็ประมาณนี้ครับนี่คือการใช้ skill ในการตีนะผมจะลองให้ทุกท่านได้ดูกันแล้วก็บาเซนกันครับกระสุนวงจักรโดยรายละเอียดต่างๆแล้วเนี่ยผมว่าถ้าเกิดจะให้ตั้งค่าจริงๆสำหรับ Snapdragon นะพวกนี้เนี่ยคุณจะต้องตั้งค่ามันเป็นสักต่ำเป็นค่าเริ่มต้นที่เขาให้มานะค่าเริ่มต้นต่ำนะครับหรือไม่ก็ต่ำสุดไปเลยเพื่อที่จะให้ภาพมันดูแบบลื่นๆขึ้นแล้วก็ถ้าเกิดคุณปรับ frame rate สูงเนี่ยมันจะไปตั้งค่าเองนะนี่ดูนี่แบบต่ำแบบนี้ก็เล่นได้นะปกติเลยสรุปเลยแล้วกันว่า Snapdragon 460 เนี่ยเล่นได้แต่ว่าพวกความละเอียดหรือว่า frame rate ที่แนะนำเลยก็คือตั้งค่ามันเป็นต่ำสุดนะภาพมันก็จะดูแบบวุ้นๆไวๆหน่อยนะตัวต่อไป Snapdragon 665 มาเราอยู่ในเกมเรียบร้อยแล้วนะครับนี่คือ Snapdragon 665 นะครับภาพก็จะดูวุ้นๆแต่ว่าอาจจะน้อยกว่า 460 ระดับหนึ่งนะดูนี่คือการหันซ้ายหันขวาเร็วๆนะครับนี่คือการปรับตั้งค่าต่ำนะครับค่าเริ่มต้นคือต่ำเหมือนกันนะครับเราจะลองปรับสูงสุดให้ทุกท่านได้ดูกันนะครับว่ามันจะกระตุกเหมือนกับ 460 หรือเปล่านี่ครับดูทุกคนดูในจอ มันกระตุกเหมือนกันเลยนะนี่มีกระตุกด้วยนี่กระโดดเองด้วยนี่คือภาพที่ปรับเป็นสูงเพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะลองปรับให้มันเป็นปานกลางดูนะครับว่ามันจะได้ขนาดไหนเพราะว่าตอนนี้ซีรีส์มันเริ่มขยับขึ้นมาเป็นซีรีส์6แล้วนะครับนี่คือการปรับปานกลางนะครับภาพแทบจะไม่ต่างกับการปรับต่ำนะแต่ว่าด้วยรายละเอียดต่างๆที่มันขุดมากขึ้นเนี่ยดูครับดูในหน้าจอแล้วผมก็จะลองอัดหน้าจอให้ทุกคนได้ดูเลยเพราะว่าเราจะทำงานกันอย่างรวดเร็ว เขาบอกว่าให้เราใช้ผู้หญิงยิงพวกลังหรือว่าอะไรต่างๆนะครับทำให้เกิดไฟไหม้ไฟไหม้แล้วทำอะไรได้ระเบิดอย่างเงี้ยเหรออ๋อพวกนี้แน่เลย อ๋อใช่จริงด้วยเนี่ย ไฟมันจะไหม้รากนะครับด้วยความเป็นจริงโหมีเยอะด้วยยิงบาเซนกันไปฮะยิงไปฮะยิงไฟลูกเดียวได้นก3ตัวฮะ อ๋อมีการบอกธงบอกธาตุนะตอนนี้วิ่งเข้าไปเรียบร้อยเราเจอบอสเราเจอ monster ทุกคน อุ้ยยิงพลาดยิงพลาดหลุดแล้วอย่างนี้หลุดแล้วนะครับ โอ้โหหลุดอีกแล้ววิ่งก่อนโหกระตุกนะทุกคนจังหวะที่สู้กับบอสเนี่ยมันจะกระตุกนิดๆหน่อยๆวิ่งก่อนผมวิ่งก่อนผมไม่สู้กับบอสนะฮะผมจะสู้กับลูกกระจอกนี่ผมอยู่ข้างบนแอบผมจุกอะไรวะมันพูดว่าอะไรวะ มาเลยครับบอสโอ้ยมันป้องกันได้มันป้องกันได้มันป้องกันได้มึงเก่งมาจากไหนเก่งมาจากไหนครับนี่ผมมายืนจุกอยู่ข้างบนเนี่ยแล้วก็กดวิ่งต่อโอ้ยมาเพียบเลยครับ ที่เดิมโปเตโต้ เรียบร้อยผมตกผมวิ่งครับผมรันแบบพี่ตูนแน่รอบนี้เงย เงยนี่คือการตั้งค่าแบบกลางนะครับมันก็จะเหมือนกับตัวมึงตีกล่องกู มันก็จะเหมือนกับการที่ Snapdragon 460 ปรับต่ำนะครับเหมือนกันออกไม่ได้สวยแล้วสวยแล้วเกมจ๋าลงมาช่วยหน่อยลูกนี่คือการต่อสู้จริงๆนะครับไม่มีสลิงไม่มีสตันนะครับอาจจะทำให้ดูแบบกระตุกบ้างบาเซนกันบาเซนกัน มีเปล่าเราบาเซนกันเนี่ยเดี๋ยวเราจะลองตัวต่อไปเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยความละเอียดที่ผมแนะนำคือตัวนี้เนี่ยปรับกลางเพราะว่าปรับสูงเนี่ยภาพมันเป็นวุ้นแบบไม่ไหวนะตัวถัดไปนะครับเป็นซีรีส์720 ที่ผมหยิบมานะครับเราอยู่ในเกมเรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้ภาพที่ปรับเนี่ยดูไหมนี่คือการหันซ้ายหันขวาเร็วๆนะครับภาพจะดู smooth ขึ้นด้วยความละเอียดที่มันตั้งค่ามาให้เป็นต่ำนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย720 เราจะตั้งค่าให้มันเป็นสูงดูตัวนี้เนี่ยถ้าเกิดตั้งค่ามันเป็นสูงเนี่ย frame rate เริ่มที่จะปรับให้มันเป็น60แล้วดูนี่ครับดูความลื่นของเขานี่เป็นไงนี่คือ Snapdragon 720G นะครับทุกคนเนี่ยเราทำไมเราถึงมาอยู่หน้านี้ใช่ไหมเพราะว่าผมกะไว้แล้วครับว่าผมจะเข้าไปสู้กับ monster ใหม่ให้ทุกท่านได้ดูกันนี่คือเข้าหน้านี้เร็วมากทุกคนดูดิเรียบร้อยครับภาพเดิมเลยกับฉากเมื่อกี้นะภาพจะอาจจะดูลื่นกว่าเดิมอีกนะอันนี้ขนาดปรับสูงนะสุดยอดมากอันนี้จะลองไปตอนสู้กับ monster ให้ทุกท่านได้ดูนะครับแต่ว่าตอนนี้ผมว่ายังลื่นๆอยู่เลยเนี่ยบินโอ้โหภาพ smooth กว่าเดิมเยอะมาก smooth กว่าเดิมเยอะมากนี่คุณจะมาตีผมอย่างนี้ไม่ได้ผมจะใช้ธนูเพลิงนี่วิ่งก่อนเป็นไงเหมือนฮอนไกเดะคือภาพลื่นมากทุกคนดูดิไปเล่นไปโล่จะแตกแล้วนะโล่จะแตกแล้วนะเนี่ยผมเรียกลูกเอื้อมตีผมจะตีมันคืนจนกว่าโล่มันจะแตกตีมันคืนจนกว่าโล่มันจะแตกนี่เป็นไงล่ะโล่คุณแตกแล้วผมอยากจะลองปรับให้มันสูงดูขอออกจากดันแป๊บนึงนะผมอยากลองปรับให้มันเป็นสูงมากดู โอเค ผมอยู่หน้านี้แล้วผมลองปรับการตั้งค่านะครับเมื่อกี้มันเป็นสูงเราจะต้องปรับให้มันเป็นสูงสุดนะครับแล้วก็มาเปิดตัวเฟรมให้เป็น60นะดูดิครับนี่คือ 720G นี่หันซ้ายหันขวาเนี่ยดูนี่นะครับมันอาจจะ smooth ขึ้นกว่าเดิมเยอะมากผมอยากลองอ่ะทุกคน มาคือโหลดเร็วมากผมกำลังจะวางโทรศัพท์เพราะว่าผมคิดว่ามันโหลดนาน มันโหลดไวมากนี่คืออ่านหน้าจอไปด้วยทุกคนดูนี่ อย่ามาสอนนะอย่ามาสอนนะอย่ามาสอนนะชาร์จก่อนก็ได้ burn ครับผมจะเผาไหม้ทุกคนให้วอดวายด้วยไฟประการชนี อ๋อมา ดิมาดิ เรียบร้อยร้อนแล้วครับร้อนแล้วทัดมันจะหน่วงมันจะดูแบบหน่วงๆนิดหน่อยนะเพราะว่าหน้าจอไปด้วยว้าว ลงมา พายุผมพาไปไกลขนาดนั้นเลยอู้ตายหมดเลยอะ ตรงไหนใช่ถังระเบิดหรือเปล่านะ ตรงนี้ใช่ถังระเบิดหรือเปล่านะวิ่งก่อนซูมครับซูมอย่ามาขวางดิ ซูมครับซูมตูมเป็นยังไงล่ะระเบิดไปดิดีมากดีมากจะวิ่งตามอะไรกันนักกันหนาเนี่ยไอ้ลูกคีเบ๊ลูกคีเบ๊ผมวิ่งหลบได้ผมล็อกหลอกหรือว่ารายละเอียดมันยังน้อยอยู่นะผมไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าโดยรวมแล้วอันนี้คือเล่นได้ปรับสูงก็ยังเล่นได้ลื่นๆแต่ว่าภาพก็จะแบบ ดูวุ้นนิดหน่อยก็น่าจะพอแค่นี้นะครับเดี๋ยวผมจะไป765ต่อเลย เรียบร้อยครับทุกคนเราจะลองตั้งค่าให้มันเป็นสูงสุดแล้วก็เปิด60เฟรมดู60เฟรมนะครับแล้วก็สูงสุดมาดูว่าภาพมันแตกต่างกับเมื่อกี้หรือไม่นะครับด้วยเป็นโหมด Fnatic ของเครื่องที่ผมเอามาเรียบร้อยผมอัดหน้าจอเลยนะครับตอนนี้ที่ผมดูด้วยสายตาเปล่านะผมว่าภาพมันจะสวยกว่าเดิมขึ้นมานิดๆหน่อยๆแต่ว่าเรื่องอาการกระตุกเนี่ยก็จะหายห่วงกว่านะพูดว่าจะหายห่วงกว่าแล้วก็อันนี้ปรับสูงเปิด frame rate เป็น60แล้วนะครับแล้วก็อัดหน้าจอไปด้วย เรียบร้อยเราเจอตัวนายนะครับดูรายละเอียดนะครับมันแตกต่างจากเมื่อกี้นะอันนี้จะดูแบบลื่นๆกว่านะด้วยรายละเอียดต่างๆเนี่ยผมว่าขุดออกมาได้ดีกว่า 720G นะแต่ว่าความเสถียรเนี่ยผมว่าน่าจะยกให้ 720G นะครับมีท่อผมเปิดเรียบร้อยผมได้อะไรก็ไม่รู้ผมเรียกลูกคีปออกมา เดี๋ยวเราลองมาดูไฟหนักๆตรงนี้กันนะครับว่ามันจะได้หรือเปล่ายิงไปตูมโอเค วิ่งก่อนนะฮะเรียกลูกหมาออกมามีธนูนี่มันช่างดีเหลือเกินลองให้เหลือเกิน เรียบร้อยฮะแตกจะหมดแล้วทุกคนก็คือสรุปง่ายๆเลยก็คือเข้าหน้าเกมได้เร็วกว่าโหลดหน้าโหลดเนี่ยมันใช้เวลาน้อยกว่านะครับในการโหลดนะแต่ด้วยการตั้งค่าที่มันเหมือนกันคือมันปรับได้สูงสุดเลยนะมันอัดหน้าจอไปด้วยนะครับมันก็ทำได้ดีมากๆเลยแหละมาดูตัวต่อไปกันโอเคนี่คือตัวที่5นะครับ Snapdragon 855 ดูการตั้งค่าเขาที่ตั้งมาให้เลยคือตั้งค่ากลางนะครับผมไม่ยอมผมตั้งเป็นสูงสุดแล้วก็เปิด60 เฟรมทุกอย่างจะต้องสูงที่สุดนี่คือการตั้งค่าสูงสุดหมดทุกอย่างแล้วนะครับมาดูกันว่ามันแตกต่างกับ765ยังไงนะครับด้วยความนี้เป็นไงลื่นขึ้นแบบลื่นขึ้นจากเดิมผมถือว่าเยอะมากเอากลางคืนแล้วมองแทบจะไม่ค่อยเห็นนะครับผมจะอัดหน้าจอเลยเพราะว่ามันอัดหน้าจอได้ตั้งแต่720แล้วแบบสูงนะอัดหน้าจอแล้วนะครับแต่ว่าตัวนี้เนี่ยอัดหน้าจอของมีมันอัดปุ๊บเสียงมันจะหายไปก็ไม่เป็นไรเราไม่ได้มาทดสอบมือถือนะครับเรามาทดสอบแค่ว่ามันเล่นได้ลื่นๆหรือเปล่าเนี่ยผมเล็งรอแล้วเนี่ยผมรู้แล้วนะคือผมว่าภาพมันสวยขึ้นกว่า 765G ระดับหนึ่งเลยนะด้วยกราฟิกต่างๆเนี่ยต่อให้มันปรับได้เหมือนๆกันก็เถอะครับเดี๋ยวผมจะลงไปตีบอสตีคีปลูกปิ๊งลูกปิ๊งทุกคนได้ดูกันเรียบร้อยคุณโดนไฟผมก็ไปแตกเลยครับแทบจะไม่ต้องทำอะไรมากครับตอนนี้เริ่มรู้ทริคออกมาแล้วก็พายุพัดพาออกมายิงต่อไม่ต้องทำอะไรมากนะครับหลังๆเนี่ยคือ ลื่นกว่าเดิมพูดได้เลยว่าลื่นกว่าเดิมแน่นอนนี่อัดหน้าจอไปด้วยนะครับนั่นใช่ถังระเบิดหรือเปล่านะตูมระเบิดแตกกระจายหายห่วงเพราะฉะนั้นนะครับผมว่า865แทบจะไม่ต้องปรับหรือว่าแทบจะไม่ต้องห่วงอะไรเลยนะแต่อันนี้อัดหน้าจออยู่ก็ยังเล่นลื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 ่นเลยแหละ855นะเวลาปัจจุบันนะบะบะบะยิงไม่ตายนะครับผมว่าผมจะไปอัดหน้าจออีกตัวละตัวสุดท้าย โอเคเราอยู่กันตัวสุดท้ายนะครับ865แน่นอนว่าเราจะต้องเปิดการแสดงผลทุกอย่างให้มันเป็นสูงสุดนะครับแล้วก็ frame rate ให้มันเป็น60นะครับเรื่องของทุกอย่างต่างๆการควบคุมหรือว่าความไวกล้องอะไรต่างๆเนี่ยเราจะเปิดหมดทุกอย่างทุกอย่างจริงๆเรียบร้อยครับโอ้โหดูภาพดิครับต่างจากเดิม855ไม่เยอะนะครับแต่ว่าต่างจากพวกซีรีส์7เนี่ยเยอะมากมาไปเลย อัดหน้าจอด้วย โอเคเราเข้ามาอยู่ในดันนะครับเราอัดหน้าจอเรียบร้อยแล้วด้วย เรียบร้อยนะครับดูภาพนะผมว่าแตกต่างจาก765เยอะเลยด้วยการหันซ้ายหันขวาที่มันลื่นหรือว่า smooth ขึ้นนะครับสอนรอบที่1,800,000นะฮะเราเริ่มรู้ trick นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสรุปได้ง่ายๆเลยว่าถ้าเป็น Snap 865เนี่ยยังไงก็เล่นได้ลื่นๆนะครับแต่ว่าจะลองเล่นให้ทุกท่านได้ดูกันเพื่อความปรารถนาดีแต่ว่าในเกมจริงๆเนี่ยนี่คือเกมจริงๆนะอาจจะมีพวกรายละเอียดต่างๆเยอะกว่านี้ก็ได้นะครับในอนาคตถ้าเกิดอยากให้ผมลอง test กับมือถือรุ่นไหนหรือว่าตัวไหนเนี่ยก็ลองพิมพ์คอมเมนต์บอกกันมาได้นะครับอันนี้คือกำลังจะปิดคลิปแล้วด้วยแหละแล้วเดี๋ยวก็จะมาสรุปให้ทุกท่านได้ฟังกันเงยยังไม่ได้เลย มาเซ็นกันก่อนมาเซ็นกันไปหนึ่ง step นี่คือภาพที่มันลื่นขึ้นกว่าเดิมนะครับนี่คือการปรับสูงสุดทุกอย่างที่มันจะทำได้ด้วยอัดหน้าจอไปด้วยนะครับไม่มีอะไรที่เขาทำไม่ได้จริงๆครับตอนนี้เอ๊ะนั่นใช่ถังระเบิดหรือเปล่านะนี่กูทายถูกเลย โอ้โหโอ้โห พลาดพลาด มาแล้วเปิดทอร์นาโดได้ไหม บัตเซนกันแล้วก็ตามไปด้วยพายุนะครับพวกนี้ จะเดสมอเร่หมดแล้ว นี่ภาพที่ได้ก็จะเป็นประมาณนี้นี่คือการเทียบให้ดูแบบง่ายๆมา ทุกอย่างด้วยความง่ายดายนะครับมาเดี๋ยวเราจะสรุปให้ฟังกันแบบคร่าวๆเลยแล้วกันไม่คร่าวๆแหละเรื่องของความละเอียดที่ปรับได้นะครับตัวที่เป็น Snapdragon 460 เนี่ยปรับควรจะปรับให้มันเป็นต่ำหรือไม่ก็ต่ำมากนะครับแล้วก็เปิด 60 เฟรมภาพก็จะดูย้อยๆหน่อยนะแต่ก็เล่นได้ตัวที่เป็น 665 ตัวที่2นะครับตัวนี้เนี่ยปรับภาพให้มันเป็นต่ำหรือไม่ก็เป็นกลางนะครับแล้วก็เปิด 60 เฟรมเหมือนกันภาพที่มันได้เนี่ยมันก็จะดีกว่าตัว 460 นะครับตัวที่เป็น Snapdragon 720G นะครับตัวนี้เนี่ยตั้งค่ามันเป็นสูงแล้วก็เปิด 60 เฟรมนะครับภาพเนี่ยมันจะสวยขึ้นมาอีกระดับหนึ่งเลยจากซีรีส์6นะตัวที่เป็น 765G นะครับตัวนี้เนี่ยเปิดให้มันเป็นสูงสุดแล้วก็เปิด 60 เฟรมแล้วก็อัดหน้าจอก็ได้ไม่มีปัญหานะครับ Snap 720G ก็อัดหน้าจอได้ไม่มีปัญหานะตัวที่เป็น Snapdragon 855 นะครับตัวนี้เนี่ยเปิดให้มันเป็นสูงสุดแล้วก็เปิด frame rate สูงแล้วก็อัดหน้าจอได้ไม่มีปัญหาแล้วก็แน่นอนว่า 865 ไม่มีปัญหา แต่ทุกตัวเนี่ยจะมีความต่างกันในเรื่องของการดาวน์โหลดเกม ในเรื่องของการเข้าหน้าเกม ในเรื่องของการล็อกอิน ในเรื่องของการโหลดฉากต่างๆนะครับ มันก็จะดีไปตาม step ของมัน แต่ว่าตัวที่ 1 กับตัวที่2เนี่ยจะรอนานเป็นพิเศษนะ มันจะรอแบบเอ๊ะมันจะหลุดไหมนะหรือว่าอะไรอย่างนั้น แต่ว่าถ้าเกิดเป็นตัวที่เป็นซีรีส์7หรือว่าซีรีส์8เนี่ยไม่มีความกังวลเลยว่ามันจะหลุด เพราะว่ายังไงมันก็ไม่หลุดแน่นอนนะครับ แต่ว่าในเรื่องที่ต่างกันของซีรีส์7แล้วก็ซีรีส์8คือความลื่นที่มันขับได้นะครับ อย่างซีรีส์7นะครับเปิด 60 เฟรมก็จริง แต่ว่าขับ frame rate จริงๆเนี่ยอาจจะได้สักประมาณ 45 เพราะว่าในบางช็อตบางมุมเนี่ยภาพก็ยังกึกๆบ้าง แต่ว่าตัวที่เป็นซีรีส์8ตัวที่ 5 ตัวที่ 6 เนี่ยมันจะไม่มีอาการกึกๆในตรงนั้นนะครับ ด้วยความที่มันดัน frame rate ออกมาเต็ม และนี่ก็คือการ test เกมใหม่ Genshin Impact นะครับ โดยเอา Snapdragon ทุกรุ่นมาวางเรียงกันแล้ว test ให้ทุกท่านดูกันเลยว่า ถ้าเกิดทุกท่านอยากจะเลือกซื้อเนี่ยเอาแค่แบบไหนเอาแบบไหนพอเหมาะนะครับ ก็อาจจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดทุกท่านอยากจะให้ผมเจาะลึกของมือถือรุ่นไหนรุ่นไหนๆนะครับ ก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์บอกมาได้นะสำหรับเกมนี้ โอเค วันนี้ไม่มีอะไรมากก็ผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้ด้วยแต่ไม่ขอโทษสวัสดีครับ